นี่ผมไม่ได้ใช้ตัวนะครับใช้มือเบาๆกดข้างหนึ่งแทบไม่ขึ้นเลย อย่างนี้ก็เสียนะครับ แต่ผมมีทางเลือก อัปเกรดโช้คด้วย ขับดีขึ้นด้วย นี่เดี๋ยวผ่านฝาท่อจัดไป นะต่างไว้ที่วัดนะ
ครับโอเค
สวัสดีครับผมเก่งจิงเซ้งกลับมาเจอกันอีก EP หนึ่งวันนี้มาดู BM หน่อย ลูกค้ามาให้เช็คช่วงล่างยกหน่อยครับ ขับไม่เหมือนเดิมเลยช่าง ไม่เป็นไรครับ ผมยกให้มาดูกันหน่อย น่าจะเป็นจากอะไรอะช่วงล่างก็ลูกหมากดูอะไรทุกอย่างนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือโช้คดูจากภายนอก ไม่รั่วไม่ซึมเลย เอ๊ะ เสียหรือเปล่าถอดดูครับรู้เลย กดไม่เด้งนะครับ ถึงเด้งก็ช้ามากเกือบจะไม่ทำงานแล้ว แบบนี้ก็ตีว่าเสียนะครับ ดูข้างนี้ก่อน ไร้การเด้งเลย นะครับ อย่างนี้ก็แปลว่าเสีย อ้าว ข้างหลังเด้งอยู่ใช่ไหม กดให้ดูครับ ก็คือการกดก็คือโช้คนิ่มกว่า เรียกได้ว่าเอาใช้ว่านิ่มมากๆว่ากันกดลงนะครับ นี่ผมไม่ได้ใช้ตัวนะครับ ใช้มือเบาๆกดข้างหนึ่ง เนี่ยครับ แทบไม่ขึ้นเลยอย่างนี้ก็เสียนะครับ แล้วอาการเหล่านี้ อย่างนี้ผมบอกว่าดูได้ไหม มันเสียจริงอะ่ะ มันต้องมีน้ำมันรั่วสิที่เคยเจอกันประจำนะครับ ว่าน้ำมันรั่วก็คือโช้คเสีย นี่ไม่เห็นมีน้ำมันเลยครับแล้วทำไมเสียถูกไหมครับ บางทีแก๊สที่มันออกไปนะครับจำนวนแก๊สมันออกจากรูนี้เนาะมันออกไปปุ๊บน้ำมันไม่ออกตามออกจากแก๊สมันก็ไม่มีคราบถูกไหมฮะเพราะว่าแก๊สมันออกมันก็ระเหยหมดนี่คือแหล่งที่มาของโช้คเสีย อีกอันนึงนะครับ ที่ผมว่าดูได้ ก็คือยางกระแทกเวลาอายุการใช้งานยางกระแทกที่ไม่ได้ใช้ที่ใช้ไปนานๆแล้วนะครับ มันจะเปื่อยแบบนี้ นะครับ ยุ่ยหมดเลยเวลาเปลี่ยนโช้คใหม่ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ ไม่กี่บาทจบทีเดียวอ่ะ โช้ค BM รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้ X1 มันต้องแพงแน่ๆเลย ก็เบิกใหม่ก็ราคาระดับหนึ่งเอาไว้อย่างนี้นะครับ ก็ไม่เรียกว่าแพงก็สมราคาเขาแหละ แต่ผมมีทางเลือก อัปเกรดโช้คด้วย ขับดีขึ้นด้วย Tein ครับ Endura Pro Plus มีแบบตรงรุ่นนะครับ ไม่โหลดความสูงเดิม ใส่ทดแทนของเดิม ผมรับรองว่าเนียนมาก เนียนมาก นุ่มขึ้น นั่งสบายขึ้น ถูกใจหลายคนแน่นอน โช้ครุ่นนี้ครับ Endura Pro Plus ปรับหนืดได้นะครับ นี่มีตัวปรับนะครับ ปรับหนืดได้ 16 ระดับนะครับ ปรับ Endura Pro Plus อย่าลืมนะครับ หมุนขวาสุดเริ่ม 1 หมุนไปทางแข็งสุดแล้วเริ่ม 1 นะครับ มันจะนับสวนทางนะครับ ไม่นับสวนทางนับเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ 1 คือแน่นสุด ปรับไปได้ถึง 16 กิกเลย 16 กิกไปคือกิกฟรีนะครับบางคนไปเริ่มซ้ายทำไมปรับเท่าไหร่โช้คก็ไม่เหนืดสักที เพราะว่าอีก 16 กิกที่เหลือคือฟรีหมดนะครับ ระวังเรื่องการปรับ Endura Pro Plus ดีๆ โอเค เดี๋ยวมาลองใส่กันตรงรุ่นครับ เดี๋ยวเราจัดให้ใหม่ แล้วเดี๋ยวไปลองนั่งดูครับ เป็นยังไง สักครู่ครับ หลังใส่เสร็จมาลองครับพี่วัดเป็นไงนั่งแล้วพี่วัดลองตอนแรกต่างไหม
ก็ ดีขึ้นเกาะเยอะเลยอะตอนแรกที่ผมมาลองเนาะ หน้านี้ ขับไม่ได้เลยอะย้วยมากแข็งด้วยครับ ตอนนี้ก็โอเคครับเปลี่ยนใหม่แล้วใช้ได้ ก็ดีเลยแหละครับ
แต่ผมว่าดีเลยนะพี่วัด
ดีเลยอยู่ดีดีอยู่
อันนี้ดีกว่าเดิมแบบเยอะๆแต่ว่างี้เดี๋ยวจะหาว่าโหโช้ค BM ไม่ดีไม่ใช่นะก็ของเดิมมันเสียด้วยนะครับแล้วก็บวกกับเอกลักษณ์ของสไตล์ BM เนาะของโช้คเดิมถ้าไม่เสียนะของคนขับรุ่นนี้รู้อยู่แล้วแต่อยากให้มาลองจริงๆอะอยากแบบไม่รู้จะถ่ายทอด feel แบบที่นั่งแล้วรู้สึกแบบเนี้ยได้ยังไงว่ามันโอ้โหไม่รู้จะบอกยังไงผมบอกเลยว่าดีมาก X1 สำหรับคนที่ โช้คไม่เสียแต่มีปัญหารู้สึกขับแล้วไม่ชอบเอาใช้คำนี้แล้วกันเนาะขับแล้วไม่ชอบ feeling เดิมมาใส่ตัวนี้เลยถ้าไม่มีอะไรเสียหมายถึงว่าส่วนประกอบนะครับเบ้าดีเบ้าดียางกระแทกดีก็เสียแต่ค่าโช้คเอง 20,000 กว่าบาทได้ feel นี้ลืมคันเดิมเลยบอกเลยเนี่ยผมผ่านเนินมาแบบหลายเนินหลายลูกกระแทกมากแต่คือไม่ได้เป็น X1 คันเดิมอีกต่อไป คือนั่งดีขึ้นแบบมากๆเนาะนุ่มแบบเนียนวิ่งแบบเนียนแต่ไม่ได้ย้วยนะครับไม่ได้ feeling แบบนั้น ดีมาก ผมบอกแล้วมันคุ้มค่าจริงๆครับตัวเนี้ย นี่เดี๋ยวผ่านฝาท่อ ผ่านฝาท่อจัดไป นะต่างไหมพี่วัดนะ
ครับโอเค
ดีจริงๆเคยบอกไว้หลายคลิปในพวก W212 นะครับ207ที่ มันโช้คกึ่งสปอร์ตนิดๆแต่ว่าอย่างนี้เนาะบางทียิ่งเป็นตัว AMG เนี่ย ก็บางคนใช้ความเร็วดีครับย่างความเร็วแต่เวลาวิ่งช้าๆก็จะรู้สึกแบบตึงตังสักนิดหนึ่งนะผมก็ใส่เออินไปแล้วหลายๆคันตัวนี้ครับก็ลูกค้าโอ้โหดีกว่าเดิมแบบเยอะๆดีในที่นี้หมายถึงว่าดีตามความต้องการของลูกค้านะครับเดี๋ยวจะหาว่าของเดิมเขาไม่ดีหรือเปล่าไม่นะครับดีตามความต้องการใช้คำว่าดีก็หมายถึงว่าถูกใจเจ้าของนะเจ้าของก็อยากได้แบบ เนียนๆซะหน่อยอะไรเงี้ยตัวนี้มันก็ตอบโจทย์จริงคือมันเป็น step แบบใช้งานนะครับแจ๋วนะครับใครขับรถยุโรปอยู่อยากลองก็มาที่ร้านนะสอบถามได้ว่ารุ่นของเรามีไหมมีเทสลาก็มีนะครับเทสลาก็ใส่ไปหลายคันแล้วเทสลาก็ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีปรับกันเนาะข้างหน้าปรับง่ายมากโอเคเดี๋ยวไปดูในร้านกัน เรียบร้อยนะครับไปลองดูเป็นไงดีขึ้นเยอะเลยนะครับแหมมันผมบอกเลยว่า 20,000 กว่าบาทเฉพาะโช้คนะราคาเฉพาะโช้ค 25,000 โดยประมาณก็ คุ้มค่าไหมล่ะผมว่าคุ้มค่านะครับคนเคยมีรุ่นนี้ขับแล้วจะรู้แหละว่ารุ่นนี้อาการเป็นยังไงแต่พอเปลี่ยนไปแล้วครับเหมือนรถคนละคันหรือว่าใครจะเพียงแค่ทดแทนของเดิมที่เสียใส่แล้วก็ feeling ดีขึ้นด้วยทดแทนของเดิมที่เสียด้วยไม่คุ้มค่าจริงๆนี่มาดูปรับวิธีปรับโอเคนี่มาดูนี่ เปิดฝาแค่นี้เองข้างหน้า นะครับแล้วหมุนอย่างที่บอกนะครับเริ่มต้นจากแน่นสุดเป็นเบอร์1นะครับแล้วก็หมุนมาได้16คลิกการปรับโช้คนะครับมีคนที่ต่างว่าเราปรับอ่อนรถมันต้องนิ่มโช้คมันจะนิ่มขึ้นจริงครับแต่การโช้คที่นิ่มมันต้องมีความ match ด้วยนะครับเราปรับโช้คนิ่มไปก็เหมือนโช้คเสียกดไปแล้วมันไม่ซับอย่างเงี้ยครับมันก็จะนุ่มไปหมดพอนุ่มไปหมดเวลาวิ่งจริงๆอ่ะไม่ได้บอกว่ามันจะนุ่มแบบนั้นนะครับมันอาจจะวิ่งแล้วเหมือนเด้งก็ได้นะครับการเซ็ตโช้คเนี่ยก็เดี๋ยวอาจจะต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับไม่ได้เป็นอย่างที่นิ่มก็คือนิ่มแข็งก็คือแข็งไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่ที่ต่างเรื่องของความหนืดและความอ่อนไว้เป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะผมบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะเซตไปให้นะครับแล้วก็ลูกค้าไปใช้บวกลบนิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็แล้วแต่ความชอบเลยแต่ปรับไม่ยากครับเดี๋ยวปรับสักพักก็จะเข้าใจนะครับโอเคส่วนด้านหลังเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับว่าตัวปรับอยู่ข้างบนอาจจะต้องมีการถอดแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับใส่กับเราเดี๋ยวเราจัดการให้เสร็จครบทุกอย่างอ่ะเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันวันนี้ก็ใครขับ BM Benz อยากได้โช้คทรงแบบนี้นะครับความสูงเดิมไม่โหลดนะครับปรับได้มาหาเรานะครับเราเป็นตัวแทนโคราชเราจัดการให้ไม่ยากครับใส่แป๊บเดียวเอาให้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมบอกเลยว่าเด็ดจริงนะครับใครมีเปลี่ยนได้เลยอ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย พี่วัดครับพี่วัดเปิดฝาโปหน่อยครับ ขอบคุณมากครับพี่วัดขอบคุณครับ เปิดให้แค่นั้นนะครับไม่มาต่อเลยครับ โอ้ เดี๋ยว <laughs> เปิดไม่ออก ขอบคุณมาก เรียบร้อยครับ